เหยียบดิ เหยียบไปไหม
ขับเป็นกันยังอะลูก
เลี้ยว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  อะไรเนี่ยเลี้ยวดิ เอาเหยียบ อะไรไม่เหยียบ เลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วย
พี่วาสนุกไหมลูก เฮ้ย ทำอะไร มันก็เหยียบอย่างเดียว สนุกไหมลูก คุณแกงส้มบอกว่าดูคลิปเมื่อกลางวันแล้วสนุกมาก คลิปใน Beam Oil Channel ตอนใหม่นะครับ ยาวมากชั่วโมงครึ่ง รับรองว่าจุใจ พยายามบอกให้คนตัด กระชับแล้ว แต่ว่าแบบนี้บอกว่าไม่ต้องเขาอยากจะเก็บไว้ทุกโมเมนต์ ถ้าใครยังไม่ไปดูก็อย่าลืมนะครับ วันนี้ถ้ามีเวลาก็เปิดดู YouTube Beam Oil Channel เนี่ยมันบอกว่าดูคลิปยังไม่จบเลยค่ะยาวมาก
ชอบหรือไม่ชอบ แต่ว่าส่วนใหญ่คนชอบ
ชอบไหมยาวๆ
ให้ยาวๆ ไปอยู่กับน้องทำไม
เฮ้ย ใครออกมา
ได้ไม่เหนื่อย หมุนไปหมุนมา
พิธีปิดประตูด้วยสิลูกเดี๋ยวยุงเข้า คุณทิชาส่งมา10ดวง สตาร์ปาร์ตี้ขึ้นแล้ว ชอบยาวๆค่ะมีคนบอกชอบยาวๆ อยากให้ทำคลิปยาวแบบ2 ชั่วโมงไปเลยโอ้โห
เอาจอดกลับหลัง จอดหันหน้ามาสิ
เดี๋ยวเวลาอีกนาทีครึ่งนะครับกับการส่งดาว จะได้สตาร์ปาร์ตี้ คุณชุดที่นานส่งมา20ดวงขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะลูก
ทำไมวันนี้มาจอดเรียงกันอย่างเงี้ยล่ะลูก แล้วทำอะไรอยู่อะลูก ไม่ขับเหรอ คุณโอ้ส่งมา100ดวง คุณ ลิชามินเหรอครับ คุณ โสภา ส่งมา50ดวง พี่บิมไปร้องเพลงที่ภูเก็ตไหวไหมคะเนี่ยไหวสิ หายแล้ว 98% สวัสดีวันศุกร์ทุกคน ได้ดู Beam Oil Channel ตอนใหม่หรือยังครับ เราไป staycation กันที่โรงแรม Grand Center Point ลุมพินี โรงแรมนี้ก็คืออยู่ตรงข้ามกับ วันแบงคอกเลยอ่ะ เป็นโรงแรมใหม่มากอ่ะเดือนประมาณแบบอายุประมาณเดือนหนึ่ง โรงแรมดีมากอยากเข้าไปดูคลิปนะ อยากให้เข้าไปดูคลิป
พี่เอฟจอคะน้องพี่
คุณเอ๊ะเหรอ อ๋อ ชื่อคุณเอ๊ะ ครับ สวัสดีครับคุณเอ๊ะ คุณปาเก้ ขอกำลังใจ ปาเก้โชคดีนะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกอย่าง เป็นไรพิธีเป็นไรลูก คุณกุ้งกิ้งส่งมา50ดวง คุณขวัญส่งมา10ดวง คุณนุ้ยบอกว่าดูแล้วค่ะ เคยมาแล้วด้วยค่ะ อ่ะ Star Party เรากำลังจะจบหมดแล้วแหละ สงสัยคราวนี้จะไม่ได้นะ คลิปยาวจุใจมากค่ะ สรุปได้หรือยังคะว่าขนมสีดำๆคืออะไร ขนมสีดำๆคืออะไร ขนมอะไร ขนมดำๆเมื่อไหร่จะมีจัดบูธที่ฟิวเจอร์บ้าง รอคิวอยู่ครับเรือเดสตินใช่ไหม ใกล้ได้ไปแล้ว แต่ถ้าเผื่อใครอยากจะกินตอนนี้ก็สั่งออนไลน์ได้แล้วนะ กลับมาเราเริ่มจัดระเบียบแล้ว พอจะสั่งออนไลน์ได้ พิธีแล้วพิธีกินข้าวหมดยังลูก เมื่อไหร่จะพาเด็กไปเที่ยวนครปฐมบ้าง นั่นสิ เมื่อไหร่ดี พี่ไปไหนครับ เดี๋ยวชนรถพ่อนะ รถพ่อ สกปรกมากเลย อยากล้าง ป้าปุ๊กเป็นไงป้าปุ๊กไปผ่าแล้วก็กลับบ้านแล้วนะตอนนี้ เขาเป็นไรเหรอ ไอ้บาอย่ายืนลูกอันตรายค่ะ แอะ ป้าหนึ่งบอกว่าคิดถึงป้าหนึ่งส่งดาวมา50ดวงด้วยขอบคุณนะคะ คลิปใหม่ยาวสะใจมากเลยใช่ <coughs> แวะไปดูได้นะ Beam Oil Channel ตอนใหม่นะครับใน YouTube นะครับ Beam Oil Channel มาเวสเกตด้วยนะพ่อคนเยอะแน่นอนเวสเกตเหมือนจะมีอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราแจ้งอีกทีว่าไปเมื่อไหร่ พ่อตอน5 ขวบกับทีพี5 ขวบใครหล่อกว่ากันพ่อสิ1 ชั่วโมง 19 นาทีดูสะใจมาก EP ล่าสุดใช่ไหม พ่อกับพี่ทีใครหล่อกว่ากัน
สองคน
สองคนเลยล่ะ พ่อกับน้องพีใครหล่อกว่ากัน ไม่เห็นขี่เลยลูกไม่เห็นขี่เลย
จะลงเหรอคะ
จะมีขายเสื้ออีกไหม ยังไม่แน่ใจเลยครับ มีบางแคไหม บางแคไม่แน่ใจ อ๋อหนูต้องไปชาร์จก่อนมั้งแบตมันจะหมดแล้วลูก แบตเขาจะหมดหรือยัง โอ้แบตจะหมดจริงๆด้วยเดี๋ยวต้องไปชาร์จลูก กรุงเทพฝนยังไม่ตกครับ เด็กรังสิตมีสิทธิ์คาดหวังบูธไหมคะ น่าจะมีนะเราอยากไปนะฟิวเจอร์รังสิตเนี่ย อ้าวพี่ทีเข้าบ้านแล้วเหรอลูก
อะไรลูก อ๋อพี่ยาสกูตเตอร์โอเค
มีออยนั่งกินข้าวอยู่ในบ้าน <coughs> คุณกนกพรบอกว่าอยากให้ไอวาเรียก พี่เป็ดพะโล้ ไอวาเหรอเดี๋ยวลองถามนะ พี่ไอวา ไอวาคะไอวาเรียกพี่เป็ดพะโล้ได้ไหม ไม่ได้เหรอลูก พูดก่อนพี่เป็ดพะโล้ พี่เป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้ เซ็นทรัลลาดพร้าวไปเซ็นทรัลลาดพร้าวมีละในคิว สักวันหนึ่ง เดี๋ยวมาแจ้ง แต่มีคิวละไปแน่ พี่นุ้ยมาพี่นุ้ยออกมา พี่ฟ้าไปเที่ยว พี่ปุ๊กไม่สบายพี่ฟ้าไปเที่ยว พี่นุช อยู่ในครัว <coughs> มามีกินข้าว เนี่ยอยู่กันแค่นี้แล้ววันนี้
อะไรคือเขาจะ
บอกว่าเซ็นทรัลลาดพร้าว FC เยอะแน่ พี่หน่อยบอกว่า <coughs> รถแบบนี้มีปุ่มให้ปิดเสียงเปล่า มีนะนี่ไงไม่มีเสียงแล้ว
เอาไว้ แล้วก็แม้เราสามารถไปขโมยจากผู้หญิงไป
ว่าไงลูกไอ้วาลงยังคะ ลงไหมคะ เดี๋ยวพ่อก็จะต้องไปกินข้าวเหมือนกัน <coughs> อ่ะวันนี้เราก็ไลฟ์กันประมาณนี้แล้วกัน จะไลฟ์บอกทุกคนแหละว่า Beam Oil Channel ตอนใหม่ยาวมากนะครับอย่าลืมแวะไปดูเราไป staycation กันในกรุงเทพนี่แหละที่โรงแรมชื่อว่า Grand Center Point ลุมพินีนะเป็นโรงแรมใหม่มาก อายุได้ประมาณแบบ เดือนเดียวอ่ะอยู่ตรงข้าม กับวันแบงคอกนะวิวดีมากด้วย มองไปจากแบบชั้น39เห็นโค้งน้ำสวยงาม โค้งน้ำบางกระเจ้า แล้วเราเข้าไปดูกันมีกิจกรรมเยอะแยะมากเลยเราอยู่กัน3วัน2คืนนะครับ โอเค วันนี้ก็ไปก่อน แล้วเจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย